รายการนี้สามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะ เรายังอยู่ที่ซีฟู้ดบาร์ของ The DOCK by Thammachart Seafood อยู่ที่ชั้น G ของภูเมมาร์เก็ตนะคะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่กลางห้างสรรพสินค้า เอ็มควอเทียนั่นเองค่ะ เรายังอยู่กับเจ้าของสาวสวยของเราคุณนิรันดร์แกตบี้เดวิสนะคะสวัสดีคะดูสิคะยังหน้าตาสาวสวยเห็นแล้วก็น่ารับประทาน
ค่ะสวัส่ดีค่ะพี่ อา อ๋อ
อาหารของคุณนิรันดร์
ขอบ
ไม่ได้รับประทานเจ้าของนะรับประทานอาหาร
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเนี่ย คือเดิมเนี่ยเป็นเจ้าของ Thammachart Seafood ซึ่งขาย
ใช่ค่ะ อาหารทะเลค่ะ
อาหารทะเล ซึ่งพี่ก็เพิ่งทราบนะว่ามาจากทั่วโลก
จากทั่วโลก
ตอนทานมา 2 วันนะคะทั้งหอยนางรมสดๆ จากทั่วโลกมาจากเป็นสหประชาชาติแล้วค่ะทูน่าทานแล้ว
ค่ะ ตัวทูน่า
วันนี้เป็นอะไรอีกดีคะนี่
เป็น scallop au gratin ค่ะ
scallop au gratin ว้าว
ค่ะ
มาแล้วหน้าตาดีมากเลยเนาะอันนี้
อา
เห็นบอกว่า scallop นี้พิเศษมาก
ค่ะอันนี้มาจากสกอตแลนด์แล้วก็จะเป็นการดำลงไปจับด้วย
ดำเองเลยเหรอคะ
อ๋อเป็นคนที่จับคนชาวประมงอะนะคะ
อ๋อชาวประมงอุ้ยน้ำไม่หนาวแย่เหรอ
ค่ะ หนาวนะคะแต่เขาก็จะใส่ชุดสกูบาอย่างเงี้ยค่ะโดยปกคือเขาอาจจะชินแล้วใช
ดูเท่มากเลยนะใส่สกูบ้าลงไปจับ
่
scallop ขึ้นมาเองแล้วทำไมต้องอย่างนั้นนะคะ
ใช่คือเนื่องจากว่าถ้าหากว่าเป็นการจับโดยทั่วไปใช่ไหมคะก็จะเป็นเรือแล้วก็จะมีตัวคลาดที่คลาดเนี่ยก็คือจะครูดขึ้นมาทำให้มี
อ๋อ อ๋อ
ผลกับท้องพื้นใช่พื้น
ท้องทะเลอ๋อไปเกี่ยวปะการังสัตว์น้ำอื่น่
ใช ใช่ค่ะค่ะในนี้ก็จะเป็นตัว scallop นะคะเชฟก็จะมีการผัดกับ white wine แล้วก็จะมีใส่ครีมทำ au gratin ขึ้นมานะคะรสชาติก็จะเข้มข้นนะคะต้องลอง
อ่า อืม อื อร่อยมาก
อืม
อืม
scallop สดเนาะ
อืม
แล้วก็รสชาติของครีมก็เข้ากัน
ค่ะ
คือไม่กลบรสชาติความสดเกินไป เรียกได้ว่าคือทานเมนูนี้เนี่ย
แต่จริงๆอร่อย
ได้ความสดด้วย แล้วก็ได้ความอร่อยของกระแตงของครีม แล้วก็ชีสแล้วก็ไวน์เข้ากัน
จริงจริงค่ะ คือครีมเขา creamy นะคะแต่มันไม่ข้น
นะคะ ค่ะไม่เลี่ยนเกินไปเราตัดด้วยตัวเลมอนด้วย
ไม่ข้นมากไม่เลี่ยนไม่เลี่ยน เนี่ย หอม
ค่ะ เชฟเราเนี่ยคือเก่งมากฝีมือจริงๆ
เชฟคนไทย
<laughs> เชฟคนไทยค่ะ
แต่ว่าฝีมือเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ คือมองว่าจริงๆแล้วถ้า ingredient ดีไม่ต้องปรุงมาก
ใช่ใช่จริงเพราะว่าอาหารทะเลบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
มีชื่อจริงๆแล้วเนี่ยการปรุงอาหารทะเลบ้านเราเนี่ยพี่ว่ามีชื่อเสียง
ใช่ค่ะ
คือประเทศต่างประเทศก็อาจจะมีวัตถุดิบดีนะแต่เอาเข้าจริงๆแล้วฝีมือเชฟเราเนี่ย
ค่ะ เป๊ะที่สุดเนาะ
เป๊ะเลยไม่แพ้ค่ะ
ใช่
จะมีอะไรดีไปกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดล่ะ <laughs> ต้องพกน้ำจิ้มซีฟู้ด
ไปที่ไหนเราก็ต้องพกไปด้วยเนาะไปต่างประเทศเป็นค่ะ
เห็นทำ เป็นถุงขายไหมคะ
ใช่ค่ะบีบได้เลยใช่
พี่ไปไหนก็ ต้องหิ้วไปเหมือนกันนะคะอร่อยมาก่มายเดี๋ยวนั่งทานต่อแต่ว่าพรุ่งนี้มีอะไรดีคะ
ใช พรุ่งนี้นะคะ อร่อยเลยพรุ่งนี้จะเป็น lobster วันนี้เราทาน scallop แล้วพรุ่งนี้เป็น lobster
ตัวที่เดินเดินอยู่หรือเปล่าคะ
น้องตรงนั้นเลยค่ะ <laughs> lobster and truffle
เรา ติดตามมาพรุ่งนี้ ปลาไปหนึ่งหอยไปสองพรุ่งนี้เป็นกุ้งบ้างดีกว่านะคะต้องมาติดตามกันค่ะที่ซีฟู้ดบาร์
ใช่ค่ะ
The DOCK by Thammachart Seafood ที่เอ็มควอเทียนะคะวันนี้ขอบคุณน้องยี่หลาดมากๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่หญิง
หมดเวลาแล้วค่ะกลับมาติดตามกันพรุ่งนี้กับครัวอาเซียนนะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ
กับครัวอาเซียน
โอ้โห คิม ช่วงนี้มีคนดูแลดีเหรอ
ใช่
นั่นไง ขอทาย ผิวสองสีใช่ไหม
ไม่ใช่ สามสี
สามสี
CP Fresh สลัด ประโยชน์เต็มๆจากผัก 3 สี
มีไข่ด้วยนะ
พร้อมไข่ต้มสุกคลุกเคล้าน้ำสลัดงากลมกล่อม
อร่อยง่ายๆ ได้ประโยชน์
CP Fresh สลัดที่ 7-Eleven
CP Easy Snack.